กั้นลงอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าขบวนไหนมา ชานเมืองแน่ๆ รถฉะเชิงเทราเพิ่ง ผ่านพ้นไป เอาเอารอดไม่รอดคันนี้ รอกันนิดนึงนะครับ รถขบวนอะไรจะเข้ามา ตอนนี้ก็ดูเรียบร้อยนะครับมอเตอร์ไซค์ไม่เยอะ เลยไม่มีใครกดดันใครก็ไม่ไม่ฝ่า ตรงนั้นเป็นโค้ง ยมราชนะครับชุมชนยมราช รถไฟก็จะมาจากตรงนี้แหละ เสียงสัญญาณมาแล้วครับ เป็นปู จี อี เค นะครับ ใช่เลยโอ้โห เสียงมาแต่ไกลเลย โอ้สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ กรุงเทพกบินทร์บุรี โอ้ จอดบริเวณป้ายหยุดรถอุรุพงศ์ ผู้คนก็ขึ้น เดินทางไปกับขบวนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที ดูรอบๆนะครับโล่งไปหมดแล้ว ปรับสภาพปรับพื้นดินปรับหน้าดินกันไป หลายส่วนมีบางส่วนที่ยังเป็นเพิงเล็กๆอยู่ แต่เดี๋ยวก็คงได้ออกไปนะครับ ไม่นานไม่นาน อันนี้ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับมีธุระแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน ว่าแล้วก็ไปนะครับนี่จากธงเขียวแล้วก็ ไปสถานีป้ายต่อไปนะครับป้ายต่อไปเป็นป้ายหยุดรถพญาไท Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับรายงานจาก บริเวณชุมชนบุญร่มไทร นี่ก็สวัสดีครับ นี่ก็เป็นช่วงโค้งจิตรลดานะครับสามเหลี่ยม ที่มาบรรจบกันกับ ช่วงโค้งยมราช ตอนนี้ เครื่องมือก่อสร้างหนักมาอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว มีการปรับสภาพผิวหน้าดินพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ รกร้างแล้วก็ขยะ ต้นหญ้า เพียบเลยนะครับตอนนี้มา ดำเนินการ หรือปรับสภาพออกดูก็ดูโล่งสบายตาดีนะครับ ปรับพื้นผิวปรับบริเวณโดยรอบนะครับปรับปรุงไปหมดแล้ว อะไรที่มันรกๆหรือมัน ดูสกปรก ก็ดูโล่งสบายตาเหลือเกิน นี่ครับเป็นพื้นที่บริเวณช่วงโค้งจิตรลดา บ้านพักเก่านี่ก็ใกล้จะรื้อกันแล้ว อันนี้ขับรถพาชมเลยนะ เนี่ยโอ้โห มีการก่อสร้างไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับ อัสตอมสี่สองสองเจ็ด ทำขบวน กรุงเทพยะลาหนึ่งหกเก้า ผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยา วิ่งสวนมาด้วย คิว เอส วาย รถจากอุลตร้าแมน ห้าสองศูนย์เก้าฟังอีกครั้งเลขที่ออกห้าสองศูนย์เก้า พอผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับ อ้าวโหลูกพี่รีบจังเลย รถเปล่านะครับรถเปล่าไปรับผู้โดยสาร Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีนะครับจบกันเพียงเท่านี้